สวัสดีค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ค่ะจะมาเฮ็ดเกี๊ยวหมูต้มเด้อค่ะ เริ่มแรกก็จะมีค่ะสามเกลอ รากผักชี กระเทียม พริกไทยเด้อค่ะ เอามาโขลกให้มันละเอียดค่ะพี่น้อง โขลกๆไปค่ะ แล้วก็จะมีหมูบดเด้อค่ะพี่น้อง หมูบดนี่จะเป็นหมูบดที่ผสมมันเข้าไปนำจักหน่อยเด้อค่ะ เพื่อบ่ให้มันแข็งกระด้างเกินไป แล้วก็จะมีแผ่นเกี๊ยวค่ะพี่น้อง หลังจากโขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยเสร็จแล้วค่ะพี่น้องก็ใส่ลงไปในหมูบดของเราเด้อค่ะ หมูบดส่วนใหญ่ค่ะจะเป็นหมูบดจะเป็นเนื้อหมู 70% ค่ะ แล้วก็มันหมูประมาณสัก 30% ค่ะ หรือจะใส่น้อยกว่านั้นก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันงาเด้อค่ะพี่น้อง ใส่น้ำมันงาเข้าไปประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ เนื้อหมูนี่300กรัมนะคะพี่น้อง หมูบดประมาณ300กรัม แล้วก็ผงปรุงรสค่ะพี่น้อง ผงปรุงรสหมู แล้วก็จะมีต้นหอมค่ะ ต้นหอมซอย เราก็มาซอยๆใส่ต้นหอมซอยลงไปค่ะ จะได้หอมเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในหมูเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันค่ะ ใส่ช้อนนะคะ บีบีบี ให้มันแบบว่าผสมเข้ากันค่ะ ให้เนื้อมันเหนียวขึ้นค่ะพี่น้อง หรือผู้ใดก็จะใส่มือหรือใส่ถุงมือแล้วก็ใส่มือค่ะ พยายามผสมให้มันเข้ากัน มันจะเข้ากันง่ายกว่านี้อีกค่ะ แต่นี่ก็จะใช้วิธีใช้ช้อนบีบีเอาค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันค่ะ แล้วเนื้อหมูมันก็จะเหนียวขึ้นค่ะพี่น้อง พอมันเหนียวเวลาที่เรามาห่อเกี๊ยวเนื้อหมูมันจะบ่แข็งนะคะ มันจะมีความเนียนแล้วก็นุ่ม หลังจากนั้นเราก็มาห่อค่ะ นี่เราจะห่อเป็นสามเหลี่ยมปกติเลยเด้อค่ะ ใส่หมูลงไป หลังจากนั้นเราก็จะแปะด้วยใส่น้ำเปล่าค่ะ แปะก็ได้ หรือถ้ามันมีความชื้นอยู่เราจะกดลงมาเป็นแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ เราก็เฮ็ดไปจนกว่าหมูเราจะเบิดเด้อค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เราก็มาตั้งน้ำ อันนี้กระทะนี่เราไปใส่เจียวกระเทียมผึ้งมาเด้อค่ะพี่น้อง ก็เลยจะเห็นเศษกระเทียมลอยอยู่เนาะค่ะ ช่วงแรกๆเราจะใช้ไฟกลางก่อนนะคะ เราจะบ่ทันได้ใช้ไฟแรงเพื่อบ่ให้แผ่นเกี๊ยวเรามันแตกออกเนาะค่ะ เกี๊ยวที่เราห่อมันจะได้บ่แตก ใช้ไฟกลางไปจักหน่อยก่อน หลังจากนั้นเราค่อยเร่งไฟขึ้นเด้อค่ะ เกี๊ยวเราสิบ่แตกค่ะ ต้มไปจนกว่ามันจะสุกค่ะ อันนี้ก็เริ่มสุกแล้วเด้อค่ะ สังเกตเบิ่งเกี๊ยวเรามันจะหดลงเด้อค่ะพี่น้อง เนื้อหมูข้างในนี่ก็สุกแล้ว เราก็จะเอามาจัดใส่จานเด้อค่ะ พอหมูสุกแล้วจะมาจัดใส่จาน จัดเกี๊ยวใส่จานเด้อค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะใส่น้ำมันกระเทียมเจียวเด้อค่ะ มาโรยเด้อค่ะ เพื่อบ่ให้เกี๊ยวมันติดกันค่ะ หลังจากนั้นก็สามารถเอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มจิ๊กโฉ่ว หรือผู้ใดจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามรับชมค่ะ